น้องไม่ทำตามก็ร้อง
ไปเลย ไปไหนก็ไป
อย่าตีกัน ไหน
วัดไข้ก่อนลูก ไหนไหนหันมาวัดไข้ก่อนนี่ไงยาไม่ใช่ นี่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 ไม่สุกหรือเปล่า ไหนไหนวัดไข้ก่อนลูก วัดไข้ก่อน
โอ้ยทำเบาๆ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อ้าวอ้าวพอเลย ตีกันอีกแล้ว น้องไม่ทำตามก็ร้อง
ไปเลย ไปไหนก็ไป
อย่าตีกัน ไหน สวัสดีค่ะ อ้าว ใครอยู่ข้างหลังน่ะ
ออนิว
ไหน
ว่าไง
ไอ้นิวใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ นิวใส่เสื้อสีอะไรไหน
สีชมพู
แต่ สีชมพูภาษาอังกฤษว่าไง
พิง
พิงโอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ย ยกตีนขึ้นมาทำไม สีฟ้า ไอ้นิวใส่เสื้อสีฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไง
Blue.
เออ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
Blue.
Blue ไหนใส่เสื้อสีอะไรเนี่ย สีอะไรเนี่ย
ใส่เสื้อคิงกับเมา
มิกกี้เมาส์สีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงลูก
Orange.
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลย
ไม่ใช่ นี่มันสีแดงเฉย
อ้าว สีแดงเหรอ สีแดงภาษาอังกฤษว่าไง
Red.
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 เยี่ยมเลย นี่นี่นี่ของเล่นนะไหนสีม่วง purple ใช่ไหม
Purple.
Purple.
กิฟขอติดกิฟได้ไหม
กิฟคลิปของนิวสีลาย
ขอนิวสีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะ Yellow เยี่ยมเลย โอ้สุดยอด สุดยอด
ขอเป็ด
ใครหัวเราะ แตวเอ้ยตูดใครอ่ะ แตว อ่ะเล่นกันดีๆ เล่นกันดีๆ อันนี้โทรหาใคร แม่อยู่ไหน
แม่ไม่อยู่ที่โรง พยาบาล
แม่แอมทำงานเหรอคะ แล้วแม่แอมจะกลับมาเมื่อไหร่
โอ้ย
เอาไหนอย่าแย่งนี่เครื่องเอาไหนอยู่นี่เอาไป
แม่แอมหน้าจอแตกอะ
มันไม่น่าจะแตกหรอกมันพังเลยมันดับ มันตายแล้วโทรศัพท์แม่ตายแล้ว
แม่หนูไปบีม
เครื่องนั้นดูพี่บีมไม่ได้ อ้าวทิ้งเลย ขำไปไหนวะ อ้าวทิ้งอีกแล้ว
เอาทิ้งแล้ว
เออ เอ้าแกล้งแม่อีกแล้ว ไหนบอกสิรักแม่ไหม
รักค่ะ
รักเท่าไหน
ดี
โอ้โห โอ้โหดูทำหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนอะไหนรักแม่ไหม
รัก
ไหนขา
ดี
เอาไหน สนใจแม่หน่อยสิ
สนใจแม่หน่อยสิ
เอาไหน รักแม่ไหมคะ อ้าว ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ไหน นิวดูสิ นายไม่สนใจแม่เลย เศร้าเลย เอาไหนรักแม่ไหม ตอบสิ
ไหนไม่สนใจเลย
โอ้ไหนไม่สนใจแม่เลยเศร้าแป๊บ
แป๊บ
สรุปว่ารักแม่ไหมเนี่ย
เอาเส้นรู้เรื่อง
ถามเนี่ย
เครื่องนี้ดูไม่ได้
เครื่องนั้นดูไม่ได้
เครื่องนั้น
เอาดูดใหญ่เลยดูดน้ำใหญ่
คือนะ อ้าวแต่หมดเลยว่าน่าจะ
อันนี้เล่นอะไรกันเนี่ยนี่เล่นอะไรกัน
เดี๋ยว
แล้วจะตีกันอีกไหม จะตีกันอีกเหรอ จะดีเหรอลูกเล่นกันดีๆก็ได้นะไม่ต้องตีกันนะคะ รู้ปะเนี่ย เล่นกันทีไรตีกันแย่งของกันทุกที รู้เรื่องไหมเนี่ย ไหนยกมือโอเคให้แม่ดูก่อน โอเคนะต่อไปนี้จะเล่นกันดีๆไม่ตีกันแล้วนะคะ เยี่ยมเยี่ยมทำไงเยี่ยมโอเค
แล้วสีอะไร แล้วสีอะไร
สีอะไรลูกสีอะไรเอาไหนสีอะไรคะ
สีอะไร สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไง
โอ้โหพิงมั่นใจมาก ภาษาอังกฤษว่าไงสีม่วงน้องอนิวตอบหน่อย
ถ่ายรูปก่อน
อ้าว ตอบเร็วตอบเร็วภาษาอังกฤษสีม่วงว่าไง
ถ่ายรูปก่อนไหนเร็วเร็ว
โอ้โห
แม่ถ่ายรูปก่อน
งั้นไปละแม่ไปทำงานแล้วดีกว่าอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปก่อนไม่ไป
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
หนูจะไม่ตีกันแล้วค่ะ
เดี๋ยว พี่น้องมาแม่จ๋า
เอาปีหน้าเลยเหรอลูกปีหน้ามันนานไปนะอีกตั้งหลายเดือน
แม่ จ๋า
ฮะ จ๋า ไหนจะไปแล้วอ่ะยกมือสวัสดีคุณผู้ชมก่อน อันนี้มันยกมืออะไรเนี่ย ยกมือขอใช้สิทธิ์
เราเต้นเบาอุ้ย
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะออนไนลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ออนไนกับออนนิวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ